สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถบด9ล้อยางนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถบดของยี่ห้อ SAKAI นะครับเป็นรุ่น TS 150นะครับตัวนี้นะครับรถบด9ล้อวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นของแรอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเจ้ารถบด9ล้อยางแบบนี้นะฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการเลิกผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะครับหรือว่ากำลังลังเลอยู่เนี่ยตัวนี้เนี่ยต้องรีบจับรีบจองแล้วนะครับแล้วก็ตามสไตล์รถบด9ล้อยางนะครับด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมียางมาให้ทั้งหมด4เส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมียาง5เส้นนะครับเป็นตามสไตล์รถบด9ล้อยางนะครับเดี๋ยวดูสภาพยางด้านหน้ากันก่อนนะฮะนี่นะครับยางด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่าสวยนะครับนี่นะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับนี่นะฮะเพิ่งมาใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็น TS 200นะครับแต่ว่าเจ้าตัวด้านหลังเนี่ยอาจได้ทำการรีวิวไปในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ไล่หาดูได้เลยนะครับรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ TS 150นะครับตัวนี้เนี่ยก็มีหลังคามาให้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นชุดหลังคามาให้แบบนี้เลยพร้อมเลยนะครับนี่นะสวยนะครับตัวนี้นะครับตัวถังเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับ เดี๋ยวดูยางด้านหลังกันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ นี่ สภาพยางด้านหลังเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับ นี่นะฮะ ตัวถังสวยนะฮะ นี่ครับ สีเหลืองสวยเลยนะครับตัวนี้ นี่นะฮะ หลังคาพร้อมนะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนิดนึงนะครับ เนี่ยขึ้นมาด้านบนก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับลูกค้าครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็ชุดสายยางของเขาเนี่ยก็มีมาให้พร้อมเลยนะครับตัวนี้นะครับ ชุดสายยางมาพร้อมนะฮะ นี่นะด้านตาด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัว TS 150แบบนี้เนี่ยก็ตามสไตล์รถบด SAKAI นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้เลยนะครับใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องยนต์ดูกันนิดนึงนะครับผม นี่นะเครื่องยนต์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็มาแห้งดีปกติเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะก็ตามสไตล์รถบดของญี่ปุ่นเลยนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับเครื่องยนต์6สูบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็ตามตาของฝาเครื่องเลยนะครับก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ ISUZU รหัสของเขาเนี่ยจะเป็นตัว 6BD1 นะครับเครื่องยนต์ ISUZU 6BD1 นะแน่นอนพวกอารมณ์อะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับนี่นะเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งกันด้วยนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยแห้งดีปกติหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำงานของเขาเนี่ยตัวนี้นะฮะก็ทำงานได้แน่นดีปกติหมดเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับนี่จะเป็นสภาพรอบคันนะฮะสภาพที่นั่งด้านบนขับแล้วก็เป็นสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว TS 150 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถบด9ล้อยางนะครับ SAKAI TS150 คันนี้นะฮะก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเราติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันเลยนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะที่หน้าร้านนะฮะฝั่งนู้นนะฮะแบบละเอียดละเอียดนะฮะวิ่งกันแบบว่าเต็มหูเต็มตาเลยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้เนี่ยก็ได้ทำการลอง test ไปเรียบร้อยนะฮะพวกเครื่องเกียร์ปั๊มของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่น แล้วก็แรงดีปกติหมดเลยนะครับเกียร์ก็ใช้งานได้ปกตินะเบรกเบิกเนี่ยก็ปกติหมดเลยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับตัวรถบด9ล้อยางนะครับ SAKAI TS150 คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ